ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโฑนะครับท่านใดจาริกธุดงค์ นะครับมาถึงหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับสาขาอำเภอกุยบุรีนะครับ นี่นะครับ นะครับสาขา อำเภอกุยบุรี สาธุสาธุครับ วัดสำโรงเนี่ย โรงเรียนสำโรงอีก สองจุดหนึ่ง กิโล สาธุครับ อ่าคุณยายท่านได้ มาขับป้อมนะครับมาถวายหลวงตา ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะครับเนาะ อ่ายกไว้เลยพี่ยกไว้เลยครับยกขึ้นเลยพี่นั่นแหละครับ สาธุครับ ครับแล้วอีกสองกิโลนะครับก็ จะถึง นะครับโรงเรียน สำโรงนะครับที่หลวงตาท่านจะจำวัด วันนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบสอง เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโฑนะครับท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงปั๊มพีที นะครับ ปั๊มพีทีอำเภอกุยบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ ครับผมหลวงตาอ่ะ แจกให้เลยครับนี่ สาธุสาธุนะครับ แจกนมให้ผู้พิการนะครับเมื่อกี้ หลวงตาท่านชี้ไป ขนมครับหลวงตา
ขนมครับตาขนม
ให้ท่านเลยพี่ เออหลวงหลวง ครับผมหลวงตาเอาให้อีกเลยพี่เอาให้อีกอ่ะ หลวงตารับให้แล้วเป็นมงคลแล้วนะครับเนาะหลวงตาให้คุณยายคืนเนอะครับผมพี่ อ่าเป็นมงคลของหลวงตานะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับผม ยกน้ำไว้รอนะครับผม อ่าสาธุสาธุ สาธุสาธุครับผมนะครับ ของหนึ่งท่านนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม